สวัสดีครับ DIY Channel ครับ เอาบ้านไซส์ขนาด3คูณ7เมตร50มาฝากครับ ประมาณนั้นนะครับขาดเหลือขอโทษด้วย1ระเบียง1ห้องนอน1ห้องรับ ห้องน้ำนะครับ ผมดูช่วงนะครับ ระเบียงนี่เขา1เมตร50ห้องน้ำก็ประมาณ1เมตร50ห้องนอนก็ประมาณ4เมตร ประมาณ4เมตร4 4 7ประมาณ7เมตร50ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ฝั่งด้านข้างนะครับ หลังคานี่ผสมผสานโมเดิร์นนะ DIY Channel มาฝากฝาตีแนวนอนนะครับเป็นไม้สัก ใช้ไม้สักด้วย นะครับ นี่ อันนี้เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ DIY Channel เอามาฝากนะครับ เป็นตัวเลือกในการซื้อบ้านนะครับ นี่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับ โอเคครับใครต้องการบ้านไซส์ขนาดนี้ราคาพอประมาณก็ตอบโจทย์ลูกค้า นี่ บันไดก็3ขั้นบันไดครับ ขึ้นไปนะครับ นี่ระเบียงเมตร50คูณ3เมตรนะครับมานั่งนะนี่ลักษณะการทำ นี่ รีวิวให้ดูครับ แล้วก็มีห้องนอนขนาด3คูณ4นะท่านผู้ชม นะครับ3คูณ4นะ3คูณ4บรรยากาศนะฮะตีฝ้าคล้ายๆท้องเรือ หน้าต่างทรงยาว ห้องน้ำนี่ก็ขนาด1เมตร2เมตรครับ2เมตรคูณ3ครับ นี่นะท่านผู้ชมดูฮะ โอเคครับ DIY Channel มาฝาก ชี้เป้าซื้อบ้านนะครับคนไหนสนใจที่จะซื้อก็ลองโทรมาดูโครงการของ บ้านน็อคดาวน์ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ เอามาฝากเพื่อนๆเผื่อว่าเป็นทางเลือกในการซื้อนะครับตัดสินใจ เดี๋ยวผมสรุปบ้านหลังนี้ให้ฟังครับ บ้านหลังนี้นะครับทรงจั่วแบบประยุกต์ซ้อนหน้าหลังผสมผสานกับโมเดิร์นนิดหน่อย หลังคาหลบนะครับ เสาหน้า6นะครับ ความสูง ก็อยู่ที่ประมาณ70เซน นะครับ บ้านหลังนี้นะฮะก็ ดูลักษณะแล้วก็ พื้นที่ใช้สอย1ระเบียง1ห้องนอน1ห้องน้ำใหญ่ และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ DIY Channel เอามาฝาก อย่าลืม เบอร์โทรศัพท์ และก็ราคาดูใต้คลิป วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ